สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนจริง ๆนะคะ เขาบอกว่าเหมือนพายุ เอ้ยไม่ใช่สิเหมือนหิมะกำลังจะตกนะคะ ก็เลยไม่ออกไปข้างนอกนะคะ มันหนาว ก็เลยจะพามาดูต้นไม้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็เรียกว่าดอกเป็นเหมือนคล้ายๆ ดอกชบาละค่ะ ปีที่แล้วเขาก็ไม่ออกดอกนะคะ ยังก็เลยคิดว่าถ้าปีนี้ไม่ออกอีกใช่ไหม เธอได้กลับบ้านเก่าแน่เลยค่ะ เขาออกแต่ใบนะคะ ยังสังเกตดูแล้ว ส่วนอีกต้นนี้นี่ก็คือ เอี้ยงปักกิ่งชำใหม่เลยค่ะ แล้วเขาก็เกิดดีนะคะ ขนาดว่าไม่มีพื้นที่ก็ยังใจรักใช่ไหมคะ นี่ไงคะตอนต้นนี้ที่เอี้ยงขอมาจากบ้านเพื่อนแกนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ลักษณะเหมือนภูด่างไหมคะ ตอนนี้เอี้ยงก็พยายามหาที่ให้เขาเลื้อยเกาะขึ้นมา ก็ตอนแรกก็เหมือนจะเลี้ยงยากนะคะ แต่พอเขาพันขึ้นมาแล้วก็โอเคค่ะ สวยงาม ต้นนี้นี่ต้องคอยแดดนะคะ ก็กำลังจะสวยนะคะ ต้นนี้แต่ก่อนเนี่ยมีสองต้นใช่ไหมคะเอี้ยงก็ให้แกเอาลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามว่าใครต้องการไหมคะ ที่นี่เขาต้องการต้นไม้ฟรีเยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ เราถามทีไรคือไม่เคยผิดหวังนะคะ ต้นนี้ ก็ได้มาจากเพื่อนแกแหละค่ะเอี้ยงก็มาตัดเป็นสามต้นนะคะเอี้ยงก็เอาทยอยให้ใครให้หมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียวค่ะที่เก็บไว้ อันนี้เป็นราก เป็นรากของใครคะที่ต่อว่าคือตอนแรกเอี้ยงตัดแล้วเอี้ยงคิดว่าถ้าเธอแตกหน่อขึ้นมาใช่ไหมคะเอี้ยงก็จะเลี้ยงเขาอีกค่ะ แล้วเขาก็แตกจริงๆนะคะ อย่างสวยเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขากำลังจะตายนะคะเพราะแดดไม่พอ <laughs> แต่ว่าไอ้ต้นนี้สิคะต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกันนะคะยังจำไม่ได้ คือยังเห็นเขายอดขึ้นไปขึ้นสูงใช่ไหมคะยังก็ตัดอีกแล้วนะคะ ตัดเมื่อปีกาย แล้วเขาก็พยายามมากนะคะ แตกหน่อขึ้นมาอีกนะคะ แต่นี่สิคะความภูมิใจของเอี้ยง กล้วยไม้ค่ะ สีม่วงสวยๆนะคะ ออกนาน แล้วก็ไม่ร่วงง่ายเหมือนสีขาวนะคะ ต้นนี้ก็ออกดอกดีเหมือนกันนะคะ หลังๆนี้ ออกดอกบ่อยมากเลยนะคะ นี่ไงคะออกดอกแล้วเอี้ยงก็ปล่อยเขาร่วงไปอย่างนี้เลยนะคะ มันก็เลยจะดูแบบเหมือนสกปรกหน่อยนึงแหละค่ะเอี้ยงรดน้ำเขาก่อนนะคะ ค่ะ แล้วผู้ช่วยเอี้ยงก็ตื่นแล้วนะคะ นี่นะคะ ตื่นปุ๊บก็มานั่งกดดันเอี้ยงนะคะว่า เมื่อไหร่จะพาเราออกไปออกกำลังกายนอกบ้านมั่งเอี้ยง เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเหมียวนู่นเขารู้เนี่ยเขานอนวันวันหนึ่งนอนเยอะมากเลยนะคะ ผู้ช่วยเอี้ยงจะเรียกมาช่วยอะไรก็ลำบากลำบากนะคะกลัวเขาจะนอนไม่พอ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะทำผัดกะเพรากินเป็นอาหารนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอี้ยงลวกเส้นสปาเกตตี้สุกแล้วนะคะ แต่ว่า ยังมีเส้นขนมจีนที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ยังก็จะเอามาลวก กินกับสปา โอ้ไม่ใช่นะคะกับผัดกะเพรานะคะ แล้ววันนี้ผัดกะเพรายังก็ไปค้นหาเห็ดคันเตเล่นะคะ เห็ดเหลืองนะคะ อยู่ในช่องฟรีซนะคะ เอาออกมาจะผัดใส่ เป็นผัดกะเพราใส่เห็ดคันเตเล่นะคะวันนี้นี่ก็มีหัวหอมค่ะ เอี้ยงใส่ไปแค่นี้เดียวนะคะ ถ้าไม่พอหรือมันน้อยไปก็ยังมีอีกนี่แหละค่ะ คือเอี้ยงยังไม่ใส่หมดนะคะ วันนี้ก็จะมากินเห็ดที่เก็บแช่ฟรีซไว้นะคะ เป็นเห็ดคันเตเล่สีเหลืองนะคะ สปาเกตตี้ ก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ ก็คอยแค่ให้ ผัดอย่างเดียวนะคะ ผัดกะเพราแล้วก็กินได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็นำกระเทียมลงไปผัดในกระทะแล้วนะคะ แล้วสักพักหนึ่งก็จะตามด้วยเนื้อ นี่แหละค่ะ เนื้อหมูบดนี่แหละค่ะ เมื่อก็เห็นจะบอกนะคะว่ากะเพรายังเหี่ยวเหี่ยวนะคะ ซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์ค่ะวันจันทร์ไม่ได้ผัดกิน มาทำวัน นี้ก็ออกจากลักษณะเหี่ยวๆหน่อยนึงนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมแล้วค่ะ ผัดใส่กับน้ำมันนี่แป๊บเดียวก็หอมจริงๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เอี้ยงใส่เนื้อลงไปผัดในกระทะนะคะ ประมาณสัก10 นาทีให้หลังมั้งคะก็เลยเอาต้นหอมลงไปผัดร่วมกันเลยนะคะก็จะได้แบบ ได้กลิ่นใช่ไหมคะกลิ่นหอมๆหน่อยนึงค่ะให้คลุกเคล้าเข้าไปเอี้ยงคิดเป็นแค่นั้นแหละค่ะว่าจะได้กลิ่นหอมๆ <laughs> แต่ว่ายังไม่ใส่เห็ด พุปิโลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะเห็ดซันเตเล่ ค่ะ เห็ดซันเตเล่เขาจะมีสีเหลืองค่ะเอี้ยงก็ชอบพูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะตอนนี้ก็ผัดได้ที่แล้วค่ะเอี้ยงก็จะได้ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะแต่ว่าก็จะใส่เห็ด ซันเตเล่ลงไปก่อนนะคะแล้วก็ น้ำตาลเพราะว่าเอี้ยงก็ไม่ได้ใช้ไฟแรงนะคะเอี้ยงใช้ไฟอ่อนๆน้ำตาลก็ <coughs> เยอะอยู่นะคะตั้งช้อนชาหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ แต่ใส่พวกซอสนี่คือเอี้ยงไม่ได้กะนะคะเอี้ยงใส่ไปตามใจชอบเลยค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊ว ขาวนี่แหละค่ะ จะมีอันนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหอยใช่ไหมคะมันต้องใส่อยู่แล้วล่ะค่ะน้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะนี่ใส่ไปก่อนนะคะ น้ำมันหอยเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วใส่หน่อยนึงก็อร่อยแล้วอะค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปด้วยเลยนะคะ อันนี้น้ำก็กะเอาอีกแล้วนะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็ผัดอย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะเอี้ยงชิมแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่คืออร่อยมากเลยนะคะ ทุกทีจะไม่ได้พอดีเป๊ะขนาดนี้นะคะ แต่ครั้งนี้คืออร่อยจริงๆนะคะ ออกเค็มนิดๆ <laughs> ไม่หรอกค่ะอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ดูนะคะสีสันสวยนะคะ มีทั้งเห็ดกันเตเล่สีเหลืองอย่างนี้แล้วก็สีเขียวของใบกะเพราโอเคค่ะ อร่อยแท้ๆนะคะผัดกะเพราวันนี้มาละค่ะมากินผัดกะเพรากับ เส้นขนมจีนนะคะ